สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยครับเทวฤทธิ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรถกระบะตัวเตี้ยนะครับยอดนิยมนะฮะเป็น Isuzu คันนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส รถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาสุดพิเศษนะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับส่วนรายละเอียดการผ่อนนะครับผมจะ พิมพ์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับลูกค้ากดดูตรงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ข้างล่างนะครับซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกจังหวัดนะครับทางร้านมีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถซื้อได้นะครับออกได้ทุกอาชีพซื้อได้ทุกจังหวัดขออย่างเดียวนะครับไม่ติดเครดิตบูโรไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับแล้วก็ไม่มีประวัติการยื่นขอสินเชื่อจากที่ไหนมาก่อนนะครับ คันนี้นะครับจะมีความสวยงามยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันเลยครับ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส รถจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับ รายละเอียดการผ่อนนะครับจะอยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับกดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับผม ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส สีขาวนะครับ การันตีรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับไม่มีกอไม้นะครับมีชนมีคว่ำมีน้ำท่วมมีกอไม้ทางร้านยินดีรับซื้อคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้ หนึ่งแสน บาทนะครับ รถอยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับเรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้นะครับมีแม็กซิ่งนะครับ ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ตัวรถนะครับต้องแจ้งตรงๆนะครับว่ามีการเคลียร์สีเรียบร้อยนะครับเป็นรอยบุบเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ เรารับประกันให้นะครับว่ารถไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำนะครับ เคลียร์สีให้พร้อมใช้งานนะครับอ่ะมาดูที่เม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คประตูซ้ายนะครับ สวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบครับ ทุกจุดเลยนะฮะ น็อตนะครับผมไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตเดิมโรงงานนะฮะ ประตูหลังนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับผม อย่างที่แจ้งนะครับ ไม่ชนไม่คว่ำน้ำไม่ท่วมนะครับ มีบัตรการันตีให้ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ นี่นะฮะซีลเดิมโรงงานอยู่ครบเม็ดอาร์คครับผม อยู่ครบเลยนะครับกระบะซ้ายนะครับ กระบะไลเนอร์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับไม่เคยเจาะรูนะครับไม่ใช่รถบรรทุกหนักมาก่อนนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ สีสันเคลียร์เรียบร้อยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีขาวสวยเลยนะฮะ เก็บรอยบุบขูดขีดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับกันชนหลังไม่มีเดี๋ยวใส่ให้นะครับ ใส่ของใหม่ให้เลยนะครับ สวยๆครับ พาดูที่ฝาท้ายด้วยนะครับ ฝาท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คเป็นสำคัญนะครับผมนี่พาดูทุกคลิปเลยนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับเหล็กบางเดิมนะครับไม่มีรอยเคาะพ่นสีแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานครบครับผม มีทุกจุดนะฮะ ครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลฝาท้ายเดิมนะครับ ยาวเลยนะครับ ค่อยๆดูนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับฝาท้ายด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คเดิม เห็นไหมครับอยู่ครบเลย บางเดิมจริงๆครับรถคันนี้สวยเดิมนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ อ่าสวยๆเลยคันนี้นะฮะ ดูที่ประตูนะครับบานขวาด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบครับ น็อตเดิมนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับ พามาดูด้านหลัง เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะครับผม สีเดิมนะครับ ขอประกอบแป๊บนึงนะฮะ นี่นะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับเลยนะครับ ทุกจุดนะครับซีลเดิมนะครับ ภายในนะครับ เบาะแคปนะครับพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมเบิก ยางปูพื้นให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้ไม่มียางปูพื้นนะครับ คอนโซลหน้านะครับ สักครู่นะครับ คอนโซลหน้าเดิมสวยมากๆนะครับคันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานนะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับไม่เคยถูกใช้งานนะครับแอร์เย็นฉ่ำมากๆนะครับแล้วคันนี้หกเกียร์นะครับเนี่ยฮะ คันนี้นะครับตามที่แจ้งนะครับเป็นรุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับ นี่นะครับ จดทะเบียน สามสิบ มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับรุ่นคศ สองพันสิบเก้า ครับผมเจ้าของหนึ่งคนนะครับ เจ้าของเดิมออกป้ายแดงเลยนะครับเบาะภายในก็พร้อมใช้งานนะครับสวยสะอาดจริงๆนะฮะ ดูที่หลุมยางอะไหล่ด้วยนะครับ นะฮะ เครื่องมือครบครับผมจาก ศูนย์เลยนะครับแม่แรงบล็อกขันล้อเหล็กหมุนนะครับครบหมดเลยนะครับ ขอเพียงนะครับผม ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่เคยยื่นเอกสารที่ไหนมาก่อนนะครับ ประวัติผ่อนล่าช้านะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงนะครับจะทำให้ท่านออกรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เลขไมล์แท้นะครับ สามหมื่น หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถใหม่ไมล์เดิมนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ทีเดียวติดเลยนะฮะ ใหม่มากๆนะครับคันนี้ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยครับเปิดปุ๊บเย็นทันทีนะครับ เพดานสวยมากๆนะครับคันนี้ ถ้าดูทุกจุดเลยนะครับ มีรอยเจิมมานิดนึง ตรงคนขับนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับพร้อมใช้งานนะครับกระจกไฟฟ้านะครับผม ขึ้นลงได้ปกตินะครับทั้งสองบานนะครับ บานข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ผมปรับให้ดูหนึ่งบานนะครับ ออกนะครับเข้านะครับ บนนะครับล่างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับไปดูห้องเครื่องยนต์กันครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับล้อแม็กพร้อมใช้งานไม่มีรอยเลยนะฮะ ล้อแม็กสวยๆนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ เสียงเครื่องยนต์พร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับรับประกันว่ารถเดิมสวยนะครับคุณภาพเกรด เอ คุ้มค่าราคาถูกนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายอีก สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับเลขไมล์แท้น้ำไม่ท่วมนะครับ มีชนมีพลิกคว่ำนะครับ น้ำท่วมเรายินดีรับซื้อคืนนะครับมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวพาดูที่ น็อตต่างๆก่อนนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขันไม่ขยับนะครับผม แก้มหน้านะครับไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ น็อตเดิมนะครับ Mark คิว ซี โรงงานอยู่ครบครับ ทุกจุดเลยนะครับ น็อตเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ Mark คิว ซี นะครับอยู่ครบเลยคานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับ Mark คิว ซี อยู่ครบนะครับแผ่นเพจนะครับผม แผ่นเพจเดิมโรงงานหมุด ดำนะครับ อีซูซุหมุดดำนะครับมี Mark คิว ซี สังเกตพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ พลาสติกไม่ได้แกะเลยนะครับแก้มหน้าซ้ายนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับเช่นเดียวกัน นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ซีลเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบ ทุกจุดครับผม สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบครับ น็อตเดิมนะฮะ คันนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบปกตินะครับ ท่อไอเสียเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ โอเค สำหรับลูกค้านะครับ ที่ยังไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนะครับ มีโปรโมชั่นให้ท่านเลือกนะครับ รับรถ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนงวด แปดพัน กว่าบาทนะครับ หรือจะเลือกรับรถที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนงวด แปดพันสองร้อย นะครับ รายละเอียดผมจะลงให้ด้านล่างคลิปนะครับ ท่านสามารถแตะตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ รถทางร้านผมมีให้เลือกหลายคันนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ คร่าวๆนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ หากสนใจรถคันนี้นะครับ โทรหาผม ได้เลยนะฮะ เทวฤทธิ์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ